กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่น scatter ทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมอยู่ในช่อง paotung Channel นะ ก็เราอยู่กันในเกม Dragon Hero นะ ก็ช่วงนี้ติดเกมจีนๆมา ไม่เคยเล่นว่ะเกมนี้ซื้อเหรอ ถูกกับแพงหน่อย สี่ร้อยตำลึงปะ ทองปลาแล้วก็ ไห กระดาษ อ่ะโอเคมา ไปครับสี่รอบตึงๆหวังว่าจะมีอะไรจ่ายมาบ้างนะ ไม่ใช่แบบ ยี่สิบสามสิบอะสามสิบนี่ไม่เอานะ สามสามสามอือหือ ไม่ดี ถือว่าก็ค่อนข้างแย่ ได้เพิ่มอีกแค่สองหมุน ถ้าสามสาม อย่างเดียวก็เก้าแล้วนะถ้าสามหมด อุ๊ยอุ๊ยแตกในปะวะ ใช่ละไม่ได้แตกใน แค่จะสุ่มวายมาใช่ไหม อ่ะ ถ้าอย่างนี้ก็ได้ลุ้นพอได้ลุ้น พอได้ลุ้นนะ วายมาอย่างนี้ก็พอได้ลุ้นเฮ้ยเกมแบบนี้พอได้ลุ้นว่ะ มาสิ แต่ว่ามันต้อง การจ่ายเยอะๆเอ้ยไม่ใช่มันต้องรอบหมุนเยอะๆไม่ใช่รายการจ่ายเยอะๆโอเคอย่างน้อยมันตรงมันยังได้ลุ้นครับคน ตรงมันยังได้ลุ้น อ่ะตรงมันยังได้ลุ้นเอามาลุ้นไปพันหกไปครับ ตรงมันแบบไม่ใช่เหมือนแบบ เกมอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้ลุ้นเลยจ่ายมาแบบเหมือนในเกมไอ้ อะไรนะ โอ้ยอันนี้แย่ว่ะ ไอ้ที่แบบ ชื่อเกมอะไรวะ Celebrity อะไรสักอย่างนะผมจำไม่ได้ไม่อยากจำด้วยเกมนั้น โอ้รอบนี้ได้แค่เจ็ดเองอะ ต้องมาตั้งแต่รอบแรกแล้วนะต้องมาทุกรอบอะ รอบละสองตัวสามารถเป็นไปได้ มังกร ข้ามเลยครับ มังกรมี scatter แต่ไม่มีมังกรไอ้นี่ ไม่ไหวว่ะรอบนี้ เจ็บจุกหนักๆเลยรอบเนี้ย แต่รอบนี้อันนี้น่าจะไอ้นี่อยู่เพราะมันติดแล้วว่าคาย มา เฮ้ยได้อยู่ป่าวะรอบนี้โอเคเซนเซเลยว่ะได้ว่ะ ได้อยู่ได้อยู่เท่าไหร่ต้องดูก่อนว่าเท่าไหร่ พันสี่โอเค กำไรสองร้อยอ่ะจากที่จะไม่รอด ไปต่อ ไม่รอแล้วนะไปครับ อ่าบอกแล้วมันมันยังได้ลุ้นนะเกมเนี้ยมันยังมีตรงแบบมันดูดีอ่ะไม่ใช่แบบงั่งๆเติมแปดหมุน เจ็ดแปดเจ็ดแปดผมว่าแม่งให้อยู่เท่านี้แล้ว ผมว่ามันให้อยู่เจ็ดแปดเจ็ดแปดนี่แหละมันไม่ให้เกินนี้หรอกมั้งเต็มที่ก็เก้าอ่ะสิบ สิบหมุนก็ถือว่าเยอะนะ แล้วเชื่อเลยถ้าสิบหมุนมามังกรไม่มาหรอกรอบแรกผ่าน ผ่านกดข้ามเลยผ่าน โอ้ ปลา แทงเท่าไหร่ แห้ง แห้งรอบสุดท้ายจ่ายมาเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหสามอันได้อะไรวะสามอันพอเต็มสามอันแล้วได้อะไร ไม่ได้อะไรด้วย ไป all in เลยครับ สองพันสี่ไป all in ครับมา ช่วงนี้เจ๊งบ่อยว่ะโอ้ เซ็ง หนึ่งหนึ่งสองสองอะไรขอเยอะๆอ่ะสองสามโอเคยังดี อันนี้ยังดี สิบอ่ะโอเคมาดูดิมันจะเป็นแบบที่เราพูดไหมถ้าสิบมาไอ้มังกรหายหัว อืม นี่ได้สิบนะ เนี่ย ไม่มีนี่ไง นี่ไง บอกแล้วว่าหายหัวจริง หายเลยไหมล่ะ มาอันเดียว พอสิบหมุนปุ๊บเป็นอย่างนี้ตลอด ก็มารอบท้ายมาอะไรเนี่ย ถามแค่นั้นแหละมาทำอะไร เจ๊งดีครับหมุนเองครับ ไปครับเป็นหกสิบไปออโต้ โอ้ ดีจริง ไอทีเกมไม่มาบ่อยๆอย่างนี้ล่ะ เวลามึงมาก็จ่ายแต่ข้างหลังเนาะ มาดีนะแต่ว่าจ่ายแต่ข้างหลังว่ะทุกคน ของจริงจ่ายวายซ้ำตัวเดิมด้วย อ่ะโอเคพอครับเกมนี้ก็เท่านี้นะแต่ว่าทรงมันยังได้ลุ้นนะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ